คำชี้แนะเหรอ หลังจากอายุ 22 ปี ไม่มีครูคนไหนสอนอะไรฉันได้เลย แล้วคนคนนี้พูดจริงๆหรอว่าอยากจะให้คำชี้แนะ
กล้าพูดแบบนี้ ถ้าอยู่ในเมืองหลวงไม่มีวันได้เห็นพระอาทิตย์ในวันรุ่งขึ้น
น่าเสียดาย แม้ว่าเขาจะเล่นกู่เจิ้งได้ดี แต่เขาก็เป็นคนโง่
รอให้เขาถูกคุณอันตบหน้า
ได้เลย ฉันอยากรู้ว่านายสามารถให้คำแนะนำอะไรได้บ้าง
ในเรื่องของกู่เจิ้งฉันไม่เก่งเท่าเธอ แต่ในแง่ของความรู้ทางทฤษฎีและขอบเขต ฉันเก่งกว่าเธอ เธอรู้จักข้าวสาลีใช่ไหม
ฉันรู้จัก
อย่างที่เราทราบกันดี ว่าในสมัยก่อนนั้นข้าวสาลีเป็นเพียงวัชพืชชนิดหนึ่ง และต่อมาก็ถูกเพาะปลูกกลายเป็นอาหารหลักชนิดหนึ่ง แต่ผู้คนเพาะปลูกข้าวสาลีได้จริงๆหรอ
แล้วไง
ในแง่ของ DNA ยิ่งคัดลอก DNA ของสายพันธุ์มากเท่าไหร่ สายพันธุ์นั้นก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น เธอเห็นไหมว่าด้วยความพยายามของมนุษย์ ข้าวสาลีได้แพร่กระจายไปทั่วโลก มันประสบความสำเร็จแค่ไหน มนุษย์คิดว่าพวกเขาเพาะปลูกข้าวสาลี แต่พวกเขาไม่รู้ว่าข้าวสาลีต่างหากที่ให้มนุษย์เพาะปลูกพวกมัน
ยิ่งคิดถึงมันมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเท่านั้น ดูเหมือน
เช่นเดียวกันกับเครื่องดนตรี เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้คุณเป็นทาสมัน เมื่อสัมผัสถึงเสียงต่างๆของโลกนี้อย่างระมัดระวัง เธอจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไป คุณอัน
คุณอัน
พี่อัน พี่เป็นอะไรไป ฉันไม่เป็นไร ขอบคุณอาจารย์ชู ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของฉันคือการตระหนักว่าฉันมีปัญหา แต่ฉันไม่รู้ว่าปัญหาอยู่ที่ไหน และตอนนี้ ฉันเข้าใจแล้ว พี่อัน ข้าวสาลีและดนตรีแตกต่างกัน อย่าหลงกลเขา เขาดูเหมือนคนโง่ อาจารย์คนก่อนของฉันยังกล่าวอีกว่า เสียงของโลก จังหวะของสวรรค์และโลก ถ้าต้องการไปให้ถึงจุดสูงสุดต้องเข้าใจสวรรค์และโลก อาจารย์ชู ฉันมีคอนเสิร์ตที่เมืองหลวงในเดือนพฤษภาคม ว่างๆก็แวะมาฟังกันได้นะคะ การเดินทางครั้งนี้ไม่เสียเปล่า หลังจากกลับไปคิดดูให้ดีแล้ว ขอบเขตแห่งเสียงเพลงของฉันคงจะพัฒนาขึ้นไปอีกระดับ
นี่คือบัตรที่นั่ง VIP นี่ พี่อันใจกว้างจัง
ฉันซื้อได้แค่ที่นั่งด้านนอกเท่านั้น ไอ้บ้านี่ ได้เลย ฉันจะไปที่นั่นเมื่อมีเวลา แต่พวกนายอยากนั่งกินข้าวตรงนี้จริงๆหรอ ใช่ นายมีลูกศิษย์แบบไหน ในตอนที่พวกเขาเจอฉัน บางทีพวกเขาอาจจะให้บริการฉันด้วยความเคารพ ในเมืองหลวง กลุ่มชวงมู่เป็นบริษัทขนาดเล็ก แต่นอกเมืองหลวงก็สามารถเป็นที่หนึ่งได้ โอ้ ถ้างั้นนายต้องนั่งอึดอัดหน่อยนะ การแสดงสนุกสนุกกำลังจะเริ่ม วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ